เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควาปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพาหุลีกตายา ญาณีกตายวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารทายาเอกาทสานิสังสาปาติกังขา กตเมเอกาทัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสอาคิวาวิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุตละโหการังกโรติ อุตริงอัปปติวิชันโตพรัมมโรกูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายา ภาวิตายาพาหุลีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารทายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอาทิอโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอาทิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติอาทิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการเรหิโอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวรา อัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราติมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายทิสาย <coughs> ปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาปัจฉิมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายภูตาอเวรา อัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ Uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā อัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชา อนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายาทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาติสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายาปุริสาอเวรา อัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรา ปุราธิมายาอนุทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิ สัพเพปุราติมายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายา ทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายาอนาริยา อเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยา อเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาอเวรา อัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาติสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายาติสายมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาอเวราอัปยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปริหารันตุติอิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปิลนายะอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาเทนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตเตเมตตายตีติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิทิตา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ